นึกว่าไม่มีนกครับตั้งแป๊บเดียว บันเทิงเลยครับผม นึกว่าไม่มีคู่ครับ ลงเร็วมากเลยครับผม มาปุ๊บลงปุ๊บเลย นกต่อร้องไม่กี่คำเองครับผม ติดตามบางแวด้วยนะคลิปนี้สุดยอดมากเลย อันนี้วันที่สองแล้วก็แต้มที่สองของนกลุงนกตัวนี้ฮะ เลี้ยงเลี้ยงลูกใบครับตัวนี้เลี้ยงลูกใบ โอ้โห มันสุดๆเลยครับผมมันตับมันตับ นี่ครับวิธีดักนกขมิ้นนะฮะ ต้องเปะต้องปิดหมดข้างๆนะครับผม แล้วก็ ตั้งข้างบนด้วยมันจะไม่นั่นเท่าไหร่ครับผม โซนเนี้ยครับอ่า แบบว่าเขามาต่อยแบบ เรื่อยๆเลยครับมีหลายคนมากเลยที่มาต่อแถวเนี้ย แต่ว่าก็เสร็จแบบ คนแบบ เล่นตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะฮะนกนกนกกรงขี้มิ้นนะนกกรงดอกแตงเนี่ยผมเล่นนานมากแล้วก็เลิกเล่น เดี๋ยววันไหน ผมจะพูดเรื่อง การเลือกนกต่อนะฮะการเลือกนกต่อที่ดุแล้วก็สู้ แล้วก็ร้องได้ทั้งวันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะแล้วก็ฝากติดตามบางแวด้วยนะ ว่าจะได้กี่แต้มนะฤดูกาลนี้นกขี้มินหลังจากเราเล่นไก่มาเรามาต่อนกขี้มิน เป็นซีซั่นใหม่ฮะ โอเคนะครับผมขอบคุณครับ กด subscribe บางแวด้วยนะครับ กดติดตามด้วยแล้วก็โปรดชมตอนต่อไปนะครับผม